สวัสดีจ้า วันนี้พบกันยามค่ำนะคะ ค้างไว้1ราศีสำหรับดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 คลิปนี้เป็นดวงของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ดวงการเงินการงานความรักและสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม คนราศีเมถุนดูได้ใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือใครผูกลัคนาอยู่ลัคนาเมถุนก็สามารถดูได้เช่นกัน ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนำคำแนะนำที่ส้มมะกำลังจะอ่านไพ่ต่อแต่นี้เอาไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ เดือนนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าดวงจะไม่ดี แต่ก็มีเรื่องหลายๆเรื่องที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง ส้มมะดูดวงให้ด้วยความปรารถนาดี ดูดวงให้ฟรีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตาม แล้วก็ส่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ย้ำ Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท กรณีดวงความรักเน้นเฉพาะความรัก 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท กติกาง่ายๆ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ โอนเงินส่งสลิปแล้วก็พิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลยนะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเฝ้าระมัดระวังมากที่สุดก็คือความดื้อ อย่าดื้อรั้น ความดื้อรั้น ความอยากรู้อยากเห็นนะคะ มันจะทำให้เป็นภัยกับตัวคุณ อย่าเถียงผู้ใหญ่ อย่าทะเลาะกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องอะไรใดๆก็ตามที่คุณเองนั้นขาดความรู้ เรื่องอะไรที่ขาดความรู้ไปแล้วทำไปตัดสินใจไป มันจะนำปัญหามาให้คุณได้ในภายหลัง อะไรที่ไม่แน่ใจอะไรที่ไม่ชัวร์ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน หาแนวร่วมก่อนจะดีมาก ไพ่10ดาบคือการถูกทรยศหักหลัง คือการทำงานอะไรที่เราไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป คนคนนั้นอาจจะนำความผิดพลาดหรืออาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้ หรือบางคนทำอะไรไม่รอบคอบ เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดและเกิดความสูญเสียแล้วตัวคุณก็จะต้องได้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เรื่องงานไว้ใจใครไม่ได้เลยนะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ห้ามไว้ใจตัวเองเด็ดขาด เอกสารสัญญาต่างๆทำให้รอบคอบ มอบหมายหน้าที่อะไรให้ใครไป ตรวจเช็ค ตรวจสอบให้ดี ไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดอะไรใดๆเกิดขึ้น แล้วไม่อยากให้ความใจร้อนความวู่วาม หรือเชื่อใจคนอื่นมากเกินไป มันทำให้คุณต้องเดือดร้อนในภายหลัง บางคน มีเกณฑ์ตัดสินใจจบ เรื่องงานมีเกณฑ์ตัดสินใจจบ ไม่ต้องไปเสียดาย จะถูกไล่ออกจากงาน จะถูกเลิกจ้าง หรือจะตัดสินใจลาออกมาด้วยตัวของคุณเอง ขอแค่คุณมุ่งมั่น ขอแค่คุณขยันนะ ชีวิตคนราศีเมถุนมันไม่ได้ถึงทางตันนะคะ เดอะซันหมายถึงโอกาส คุณยังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ไหมคะ คุณยังมีความหวังอยู่ไหม คุณยังมีศรัทธาอยู่ไหม ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณยังมีความหวัง ถ้าคุณยังมีความศรัทธา พุ่งทะยานไปค่ะ ดวงกำลังเปิด โอกาสกำลังมา อยากเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนได้เลยนะ อยากย้ายงานเปลี่ยนได้เลย ย้ายได้เลย ส่วนใครที่ยังอดทนพยายามทำไปก็ขอให้มุ่งมั่น ขอให้ขยันกระตือรือร้น ไพ่8ไม้เท้า ยืนยันล้าน%ว่าการงานประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมหวัง การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การไม่หยุดนิ่ง การพัฒนา หรือแม้แต่คนที่ทำอาชีพค้าขาย การขยายร้าน การขยายสาขา หรือแม้แต่การนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆ นำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆ มาขายเพิ่มก็ได้เช่นกัน แต่ เห็นไหมคะ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไพ่ราชาถือถ้วย คนที่เขาพูดจาดี คนที่เขามีเมตตา คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เป็นผู้รู้ เป็นกูรู คอยให้คำแนะนำ คอยให้ความช่วยเหลือ คอยสนับสนุนเมตตาคุณเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอย่าอวดตัว อย่าหยิ่งทะนง อย่ามั่นใจในตัวเองมากว่ากูรู้แน่ เรื่องเนี้ยห้ามบอกฉัน ห้ามสอนฉัน ฉันรู้ดี อย่ามายุ่ง ไม่เอา ใครมาบอกเรา ใครมาเตือนเรา ใครมาสอนเรา รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หรือเรื่องบางเรื่องที่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่เก่งพอ ยังไม่มีความรู้มากพอ ถามผู้รู้ ถามผู้ใหญ่ ถามคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อน มันจะดีมากๆ อย่าดื้อรั้น อย่าไว้ใจใคร แล้วทำอะไรให้รอบคอบ การถูกทรยศหักหลังมันมี เพราะฉะนั้นต้องเตือนกัน ในเรื่องของการทำธุรกิจ ถ้าอยากลงทุนเพิ่ม 7 เหรียญมีเงินก้อนหนึ่งอยากลงทุนเพิ่ม ส้มมะยังไม่แนะนำให้ชาวราศีเมถุนลงทุนเพิ่มนะ มันจะได้ไม่คุ้มเสีย แล้วธุรกิจที่มีหุ้นส่วนก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงไว้ด้วย มันไม่ใช่แค่หุ้นส่วน แต่เรื่องลูกน้องกับบริวารน่ะ เชื่อใจเขาได้แค่ไหน เรื่องเงินเงินทองทองน่ะ เอะอะให้ลูกน้องดูแล เอะอะให้ลูกน้องจัดการ ระมัดระวังให้ดีนะคะ จะถูกลูกน้องโกงจนหมดตัว หรือบางคนเรียนรู้จากเราไปจนครบละ ไปเปิดธุรกิจใหม่แข่งกับเรา แบบนี้ก็มี การลงทุนเพิ่มยังไม่แนะนำ เพราะว่าไพ่เตือนว่ามีเงินเก็บไว้ก่อน ประหยัดและมัธยัสถ์อดออมก่อน ยังไม่ต้องรีบใช้เงิน เรื่องเงินเนี่ย เกิดจากความกระตือรือร้น เรื่องเงินเกิดจากความขยัน หรือเรื่องเงินรอคอยเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ลงทุนอะไรไปก่อนหน้านี้ ลงทุนแค่นั้นก่อน ยังไม่ต้องลงทุนเพิ่ม รอให้ไอ้ที่ลงทุนไปน่ะ มันงอกเงยก่อน รอเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อน ค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้น รอคอยของเก่าให้มันได้ทุนคืนแล้วค่อยขยับขยาย ไพ่สี่เหรียญหมายถึงการคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองดี ทำอาชีพเสริมดี มีรายได้เสริมดี การมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทาง อันนี้คือสิ่งที่ดี แต่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย ไพ่สี่เหรียญบ่งบอกคนราศีเมถุนว่าต้องประหยัดตังนะ เห็นไหมกอดเหรียญไว้แน่นเลย อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย รู้จักขี้งกบ้างนะ ขี้งกบ้าง รู้จักเก็บออม จะใช้อะไรคิดเยอะๆ คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายตังในภายหลัง แล้วช่วงเนี้ยคนราศีเมถุนนะ รู้จักเห็นแก่ตัวบ้างเนาะ อย่าหน้าใหญ่ใจโต อย่าใจดี เซ็นเอกสารสัญญา เซ็นรับรอง เซ็นค้ำประกันให้ใครไม่เอา อย่าให้ใครยืมเงินไม่เอา เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร ถ้าไม่อยากเดือดร้อนจงเชื่อฟังคำแม่หมอคนนี้ แม่หมอคนนี้มีแต่ความรักและความปรารถนาดีให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใคร ไพ่10ดาบคือการถูกหักหลังถูกโกง ต้องรอบคอบ ความรักก็ไม่เลิศนะ บอกไว้เลยนะ คนที่มีคู่อยู่แล้วระมัดระวังบางทีแฟนเราอะเนาะมันก็มีบ้างแหละนอกลู่นอกทางเพราะว่าอะไรเพราะว่าแฟนเป็นคนปากหวานไงแฟนเป็นคนปากหวานแฟนเป็นคนช่างพูดบริหารเสน่ห์เก่งมันมีเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นตัวเราอะระแวงเขาสอดรู้สอดเห็นสักหน่อยสืบสักหน่อยพอสืบแล้วดันไปรู้ความจริงว่าแฟนเราไปมีกิ๊กปุ๊บคราวนี้แหละบ้านแตกให้ระมัดระวังนะการไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันก็ไม่ดีไว้ใจมากก็เป็นอีโง่บางทีมันก็พูดยากเอาให้มันพอดีอย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปหรืออย่าซื่อมากจนเกินไปคนตั้งท้องตั้งครรภ์อยากมีลูกมีเกณฑ์จะได้ลูกนะใครอยากท้องมีเกณฑ์จะท้องแต่ต้องเตือนว่าคนท้องต้องระวังแท้งย้ำเลยนะคนท้องต้องระวังแท้งส่วนคนที่โสดอยู่อย่าไปยึดติดอะไรมากมายกับความรักครั้งเก่า คนเราอ่ะมันผิดพลาดมันผิดหวังมันเคยอกหักอย่าจมปลักอยู่กับอดีตค่ะโคลนตมนั้นมันไม่ได้สวยงามค่ะเอาตัวเองขึ้นมาจากโคลนตมนั้นเราไม่ใช่ควายดังนั้นอย่าจมปลักคนรักเดินจากไปช่างมันค่ะเปิดใจคนใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เป็นแม่ม่ายอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายอาจจะเป็นคนที่มีลูกติดก็เป็นได้ถ้าคุณไม่ได้ยึดติดอะไรมากมายพ่อม่ายแม่ม่ายก็คนเหมือนกันไม่ต้องซีเรียสหรือคบคนที่เขามีอายุมากกว่าเป็นอะไรที่ดีมากหรือจริงๆแล้วไพ่ราชาถือเหรียญอาจจะหมายถึงต่างชาติก็ได้นะคะในระยะนี้คนโสดเปิดใจมันจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนเลือกดีๆแล้วกันแต่คนมีคู่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการนอกอกนอกใจหรือการทรยศหักหลัง เรื่องของสุขภาพนะ เตือนในเรื่องของความเครียด ความดันไมเกรนระมัดระวังเส้นเลือดในสมองแตกระมัดระวังลื่นล้มหกล้มทำงานหักโหมเจ็บหนักป่วยหนักการมองเห็นฝนตกถนนลื่นต้องระมัดระวังอุบัติเหตุสำคัญที่สุดในเดือนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บหนักป่วยหนักดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีอีกประการหนึ่งนะคะอันนี้ต้องพูดตามตรงเรื่องที่เกี่ยวกับการสูญเสียไพ่10ดาบกับไพ่5ถ้วยมาด้วยกันน่ะ ยังไงก็ต้องมีงานขาวดำเกิดขึ้นแน่นอนคนราศีเมถุนตั้งสติดีๆถ้ามันมีเรื่องของการพลัดพรากสูญเสียจงจำไว้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติคนที่ตายก็ถือว่าเขาไปสบายแล้วคนที่อยู่ก็ต้องมีสติอย่าไปเศร้าโศกเสียใจนานยังไงคนตายก็ฟื้นคืนมาไม่ได้เหลือแค่ตัวเราต้องสู้ต่อไปมีเกณฑ์จะได้ไปร่วมงานขาวดำหรือมีเกณฑ์จะได้ไปร่วมงานศพหรือมีงานขาวดำเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หรือบางคนที่มีคู่มีแฟนถ้าแฟนไม่นอกใจนะให้ระมัดระวังแฟนจะเจ็บหนักป่วยหนักหรือแฟนจะประสบอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นต้องเตือนเขาด้วยนะคะให้มีสติพยายามทำบุญลงศพทำบุญด้วยแสงสว่างใครที่เคยแท้งลูกแท้งบุตรทำบุญให้กับลูกกับบุตรที่แท้งนะ The Sun คือพระอาทิตย์คือแสงสว่างใครสนใจอยากจะจุดเทียนก็ชุดละ119บาททักแชท Facebook Somma Taro จุดวันที่27หรือใครจะไปเติมน้ำมันตะเกียงที่วัดจะทำบุญค่าไฟวัดหรือจะถวายหลอดไฟได้ทั้งหมดนะเตือนให้มีสติเพราะฉะนั้นเอาคำแนะนำของส้มมะไปใช้ให้เป็นประโยชน์ถ้าชอบกดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ